ลูกชายเบ็คแฮมเตรียมลงสนามทีม B ของเบรนท์ฟอร์ด โรมิโอ เบ็คแฮม ลูกชายของเดวิด เบ็คแฮม อดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษ เตรียมประเดิมสนามให้กับทีม B ของเบรนท์ฟอร์ด ในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ โรมิโอในวัย 20 ปี เดินตามรอยเท้าพ่อของเขา ด้วยการพยายามเป็นนักฟุตบอลระดับท็อป โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เขาลงสนามเป็นตัวสำรองให้กับทีมอินเตอร์ไมอามี่ สโมสรดังในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา ที่มีพ่อของเขาเป็นเจ้าของสโมสร สำหรับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีกตอนนี้ พร้อมให้โอกาสผู้เล่นอายุน้อยที่มีพรสวรรค์อย่างโรมิโอเข้าสู่ทีม เพื่อการทดสอบความสามารถ โดยเบรนท์ฟอร์ดจะลงสนามในเกมกระชับมิตรกับครูอเล็กซานดราทีมในศึกลีกทู โดยมีรายงานออกมาว่า โรมิโอพร้อมสำหรับโอกาสที่จะลงสนามในครั้งนี้